ขอปุ๊บได้ปั๊บเลย ของเมื่อวานนี้วันนี้ดำเนินการให้ขอบคุณคุณน้ำนะคะแล้วก็พี่นิตยาด้วย
86อายุอาม่าสุภมาศ8668ได้ไหม ได้เฮ้ย
เป๊ะ
เฉยเลย นี่เราก็มาส่งมอบกันที่นี่นะฮะเพราะว่ารถกระบะเราไม่พร้อมนะเอาไปเคลมอยู่มีปัญหา3128กระบะเอาไปเคลมประกันนะฮะแต่วันนี้ก็เอารถทหารนะฮะ GMC เขาเรียกอะไรนะรถแฮมเมอร์มารับเลย
มารับเลย
ก็พยายามจะไปให้ได้นะฮะทั้งหมด6แผ่นนะฮะเอา
แผ่นโซลาร์เซลล์6แผ่น
เป็นกำลัง แผ่นโซลาร์เซลล์แบบ mono อย่างดีที่สุด
แบตเตอรี่8 ลูก
แบตเตอรี่ 8แบตเตอรี่8ก้อน แผง6 6 8 8 6มันจะ67หรือ65หรือ75หรืออะไรสักอย่างเนาะ
มันก็68สิคะ
ปีนี้นะ68วันนี้ต้องอนุโมทนาสาธุขอบคุณคุณน้ำนะบริจาค 30,000 นะฮะคุณ
นิตยา
นิตยา 20,000 แล้วเจ๊หมวยอีก 2,000 นะร่วมด้วยช่วยสร้างช่วยสู้นะครับวันนี้แผงโซลาร์เซลล์6 แผงแล้วก็แบตเตอรี่แห้งอีก8ลูกนะแล้วก็
6 แบตเตอรี่8 ลูก ขอบคุณน้อยด้วย
ขอบคุณพี่น้อยด้วยนะพี่น้อยเกตเวย์สนับสนุนมาอีกลูกนึง ทั้งซื้อทั้งแถมครับวันนี้กำลังใจแล้วก็ กาแฟขนมฝากด้วยครับพี่นนทกรครับเป็นกำลังใจครับช่วยสู้ครับพี่ครับ ค่อยๆไปครับพี่ครับ
มารับถึงดูโฮมค่ะ วันนี้ไม่มีรถส่ง
วันนี้ เดี๋ยวรถผมอีก7 วันกว่าจะเสร็จครับขอบคุณครับส่งเลยครับพี่ครับเป็นกำลังใจขาดเหลืออะไรบอกครับพี่ครับ
วันนี้ไม่มีรถ กำลังพยายามอยู่นะคะ
อ๋อโอเค
จะเอาไปแบบไหนดี
พอดีพี่นวล แต่ว่ามันก็ได้ได้ครับ ไม่ต้องแลกได้แล้ว812ให้แม่ตุ๊ก
น้ำมันลมแรง ไหนๆก็ไหนๆแล้วส่งเสบียงพร้อม แบตเตอรี่8ลูก แล้วก็ โซลาร์เซลล์6แผ่นนะคะ เติมให้เลย แผงโซลาร์เซลล์6แผง ไปตะควายนะคะ ไหวไหมนอ เดี๋ยวยกขึ้นเดี๋ยวช่วยกันยก
ได้ไหม ได้เฮ้ย
เป๊ะ
เฉยเลย ได้5 แผ่น 6 แผ่น
จะเอาขึ้นยังไงนะคะตอนนี้ แผงโซลาร์เซลล์6แบตเตอรี่ไปแล้ว8เติมเติมเติมค่ะ แผ่นที่3อีก3แผ่น มาเลย แผงโซลาร์เซลล์6แผง
ไปแบบนี้
แบตเตอรี่อยู่ข้างล่าง
แบตเตอรี่อยู่ข้างล่าง
เราไปดูถูก